สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะเป็นวันอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากวัน ฮาโลวีน วันฮาโลวีนก็มีประวัติของวันถูกไหม เราก็ได้รวบรวมมาให้นะคะ แล้วไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ วันฮาโลวีนจะจัดขึ้นทุกปีในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เป็นวัฒนธรรมของทางตะวันตก โดยที่จะเด็กๆนะคะจะแต่งกายเป็นภูตผีปีศาจ แล้วก็ชวนเพื่อนเนี่ยออกไปฉลองทำกิจกรรม โดยเฉพาะกิจกรรมที่สำคัญที่สุดคือการเล่น trick or treat เลี้ยงหรือหลอกค่ะ คือเราก็จะถามใช่ไหมว่า เอ้ย trick trick or treat ถ้าเกิดเขาตอบว่า treat ก็คือเราก็หลอกเขาแล้วเขาก็จะเราก็ถึงจะได้ขนม แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่า treat ก็คือเขาก็จะให้ขนมแบบปกติเลยจ้า เทศกาลฟันผุนั่นเอง สลักนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือโคมไฟ Jack O'Lantern ค่ะ Jack O'Lantern นะคะ เป็นโคมไฟฟักทองนั่นเองค่ะทุกคน เขาบอกว่ามันเป็นวันที่โลกเนี้ย โลกเรากับโลกวิญญาณนะคะ มาอยู่ใกล้ๆกัน มาโคจรใกล้กัน ทำให้ ทำให้แบบเหมือน เหมือนประตูมันเชื่อมกันประมาณนั้นนะ จะแบบเราจะเขาก็จะเข้ามาในโลกของเรา และที่ต้องแต่งกายเป็นภูตผีเพราะเขา เขาบอกว่า พอเราเป็นผีเหมือนเขา เขาก็จะไม่หลอกเรา เพราะเราเป็นผีเหมือนกัน เพราะเขาจะคิดว่าเราเป็นผีเหมือนกัน แต่ก็เลยต้องแต่งตัว แต่ความเป็นจริงก็ไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอกเนาะ ส่วนใหญ่นะ ก็จะเล่นกันในประเทศนะ สหรัฐอเมริกา ไอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และในทวีปยุโรปก็นิยมจัดมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็โควิดนะจ๊ะ มันจะมีประวัติของ Jack O'Lantern นะคะ จะเป็นตำนานเกี่ยวกับฟักทองหรือ Jack O'Lantern เขาบอกว่าเป็นตำนานพื้นบ้านของชาวไอริชที่กล่าวถึงแจ็คจอมตืดนักเล่นกลขี้เมา วันหนึ่งเขาหลอกปีศาจขึ้นไปบนต้นไม้และเขียนกากบาทไว้ที่โคนต้นไม้ ทำให้ปีศาจลงมาไม่ได้ จากนั้นเขาก็ได้ทำข้อตกลงกับปีศาจ ห้ามนำสิ่งไม่ดีมาหลอกล่อเขาอีก แล้วเขาจะปล่อยปีศาจลงจากต้นไม้ เมื่อแจ็คตายลง เขาปฏิเสธที่จะขึ้นสวรรค์ ขณะเดียวกันก็ปฏิเสธที่จะลงนรก ปีศาจจึงให้ถ่านที่กำลังคุแก่เขา เพื่อเอาไว้ปัดเป่าความหนาวเย็น ท่ามกลางความมืดมิด และแจ็คได้นำถ่านนี้ใส่ไว้ในหัวผักกาดเทอร์นิป ที่ถูกเจาะให้กลวงเพื่อให้ไฟลุกโชติช่วงได้นานขึ้น ชาวไอริชจึงแกะสลักหัวผักกาดเทอร์นิปไปและใส่ไฟด้านใน เป็นอีกสัญลักษณ์ของวันฮาโลวีนเพื่อระลึกถึงการ การหยุดยั้งความชั่ว นั่นเองครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ อืม